มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
วันพุธที่ 2 เมษายน 2568 นายพิเชษฐยมา เกษตรอำเภอบ้านแฮดมอบหมายให้นายสุปัญญาคำภักดีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแฮดมอบปัจจัยการผลิตโครงการส่งเสริมจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เกษตรกร 30 ราย ณ ศาลาประชาคมบ้านทางพาดปอแดงตำบลโคกสำราญอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น วันที่ 8 เมษายน 2568 นายมานนท์ พันนานักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการได้ออกติดตาม ให้คำแนะนำการดำเนินกิจกรรมของเกษตรกรโครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนณกลุ่มสมุนไพรบ้านขามเปี้ยหมู่ 5 ตำบลบ้านแฮด ในการนี้ได้มอบปัจจัยการผลิตของโครงการให้แก่เกษตรกรนำไปใช้ในการผลิตพืชสมุนไพร วันที่ 9 เมษายน 2568 นายพิเชษฐยมาเกษตรอำเภอบ้านแฮด รวมกับคณะกรรมการพัฒนาการเกษตร ระดับอำเภอได้ประชุมหารือการวางแผนพัฒนาสินค้าเกษตร มูลค่าสูง โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือวิสาหกิจชุมชนเกษตร ผสมผสานบ้านขามเปี้ยหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านแฮด
วันที่ 11 เมษายน 2568 สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแฮด ได้มอบปัจจัยการผลิตโครงการพัฒนาเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ ให้ได้มาตรฐานภายใต้โครงการแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ให้แก่กลุ่มเปลงใหญ่ มันสำปะหลังอำเภอบ้านแฮด วันที่ 25 เมษายน 2568 สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแฮด ได้มอบปัจจัยการผลิตโครงการยกระดับการผลิตสินค้าการเกษตรคุณภาพเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ให้แก่กลุ่มผู้ผลิตพืชสมุนไพรอำเภอบ้าน